ในปี 2025 ประเทศไทยได้ต้อนรับสมาชิกใหม่แห่งกองทัพอากาศที่ทั่วโลกจับตามอง F-16AM เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์สุดล้ำจากสหรัฐอเมริกาที่ครั้งหนึ่งเกือบจะไปประจำการในสมรภูมิยูเครนแต่แผนกลับเปลี่ยนทิศทางและประเทศไทย กลายเป็นผู้รับสิทธิ์ที่ไม่คาดคิดการมาถึงของ F-16AM ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถด้านอากาศ แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ ในระดับภูมิภาคและระดับโลก ความลับของ F-16AM อัปเกรดเหนือชั้นจากตระกูล F-16 เดิม F-16AM เป็นรุ่นที่ผ่านการอัปเกรดจาก F-16A ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะในระบบอาวุธระบบเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินมีการติดตั้งเรดาร์ and APG 66 รุ่นปรับปรุงใหม่ การเชื่อมโยงข้อมูลแบบลิงก์ 16 ที่ช่วยให้ประสานการรบกับกองกำลังต่างชาติ ได้แบบไร้รอยต่อรวมถึงการติดอาวุธทันสมัยไม่ว่าจะเป็น 120 น้ำรอม M9X และแม้แต่ระเบิดนำวิถี JDAM ซึ่งยกระดับศักยภาพในการรบของกองทัพไทย ให้ใกล้เคียงกับกองทัพพันธมิตรระดับแนวหน้า ไทยได้มาได้อย่างไรจากยูเครนถึงอาเซียน ย้อนกลับไปในปี 2022 ถึง 2023 สหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกได้หารือเรื่องการมอบ F-16 รุ่นเก่าให้กับยูเครน เพื่อใช้รับมือรัสเซียแต่ด้วยปัจจัยด้านการฝึกอบรมความพร้อมของนักบิน และความกังวลว่าจะเป็นการยกระดับความขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียทำให้แผนนี้ถูกเลื่อนออกไป ในขณะเดียวกันไทย ซึ่งมีความร่วมมือทางทหารกับสหรัฐมายาวนาน ได้แสดงความสนใจในการปรับปรุงฝูงบินเดิม ด้วยความพร้อมด้านการบำรุงรักษานักบินและสนามบินที่รองรับ F-16 อยู่แล้วทำให้กลายเป็นทางเลือกที่มีความเหมาะสม และสุดท้ายสหรัฐจึงตกลงโอนย้าย F-16AM ชุดหนึ่งให้ไทยแทนยูเครน บทบาทของ F-16AM ต่อระบบป้องกันของไทย การที่ F-16AM เข้ามาแทนที่เครื่องบินที่ล้าสมัยอย่าง F-5EF หรือ F-16A รุ่นเก่า ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ หรือการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกล นอกจากนี้ F-16AM ยังสามารถทำงานร่วมกับ JAS 39 ไกรเพนที่ไทยมีอยู่แล้ว ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ทันสมัยช่วยให้กองทัพสามารถสร้างภาพยุทธศาสตร์แบบองค์รวม Network Centric Warfare ซึ่งเป็นแนวคิดการรบในยุคใหม่ ความหมายทางการเมืองและยุทธศาสตร์ในระดับภูมิภาค การที่ไทยได้รับเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาแทนยูเครน ไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อขาย หรือรับโอนเครื่องบิน แต่สะท้อนถึงการจัดวางบทบาทของไทย ในเวทีภูมิภาค และโลกการที่ไทย กลายเป็นผู้ครอบครอง F-16AM แสดงถึงระดับความเชื่อมั่นจากพันธมิตรตะวันตกและอาจเป็นสัญญาณว่าประเทศไทย จะมีบทบาทมากขึ้นในเรื่องความมั่นคงร่วมกัน โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ความคาดหวังต่ออนาคตทางอากาศของไทย การมาถึงของ F-16AM ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการพัฒนากองทัพอากาศไทย ในยุคใหม่ ด้วยแนวทางที่เน้นเทคโนโลยีประสิทธิภาพ และการบูรณาการกับกำลังพันธมิตรอีก ทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเปลี่ยนผ่านไปสู่เครื่องบินขับไล่ยุค 5 เช่น F-35 หรือโครงการความร่วมมือในอนาคตกับประเทศอื่นๆ ไทยไม่ใช่แค่ผู้รับแต่คือผู้เลือกเส้นทาง การได้ครอบครอง F-16AM คือผลลัพธ์จากการวางแผนระยะยาวของกองทัพไทย ที่ไม่ได้เพียงรอรับแต่มีการเจรจาประเมินความคุ้มค่า และสร้างความพร้อมรองรับไว้ล่วงหน้าเครื่องบินเหล่านี้ จะไม่เพียงแต่บินในท้องฟ้าไทย แต่จะเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพความมั่นคง และความชาญฉลาดเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ สรุปไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือพลังป้องกันชาติ F-16AM คือมากกว่าชิ้นส่วนเหล็ก และเครื่องยนต์ที่บินได้มันคือสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และพลังในการป้องกันชาติอย่างแท้จริงในยุคที่ภัยคุกคามไม่จำกัดแค่จากภายนอกแต่แฝงตัวมาในรูปแบบใหม่ การมีเครื่องบินขับไล่ทันสมัย ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายคือสิ่งที่ประเทศใดก็ขาดไม่ได้ ฝากกดติดตาม ไม่พลาดข่าวเด็ดด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ หากคุณสนใจข่าวสารด้านกองทัพอาวุธยุทโธปกรณ์รถถังเครื่องบิน และเทคโนโลยีด้านความมั่นคงจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะทุกคลิปคือข้อมูลล้ำค่าที่จะเปิดโลกของคุณให้รู้ทันทุกความเคลื่อนไหว หากต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือให้เพิ่มข้อมูลกราฟิกเสียงประกอบในแบบสคริปต์ภาพยนตร์โปรดแจ้งเพิ่มเติมได้เลยครับ